เห็นสงสารนี้เปรียบเสมือนถังขยะ สิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น พวกหนอนชอนชัยมูดคูดเต็มอยู่งั้น แล้วเราจะไปพูดดีกับพวกหนอน พวกแมลงวัน พวกกินของสกปรกโสโครก พูดภาษาผู้ดีรู้เรื่องเลย นั่นเรื่องของเรื่อง เราจึงฝึกใหม่หมด เราถือว่าในโลกนี้ ยังไม่มีคนดีที่อุบัติขึ้น เรายังไม่เห็น ไหนเลยสตรีเพศที่เลิศ ไหนละบุรุษเพศที่เลิศที่ประเสริฐ เป็นหนึ่งเหมือนที่เราต้องการเหมือนพระพุทธเจ้าและพระนางพิมพา เข้าใจยังตอนนี้นะ นั่นแหละแบบแผนที่เลิศที่ประเสริฐ ต้นดีกลางดีปลายดีและที่สุด ไม่มีที่ต้องติ ถือวันนี้จะไปหาที่ไหน หรือก็จะค้าน ถ้าครูบาอาจารย์ค้านหลวงปู่ก็แสดงว่าไอ้กุยมาเกิด สัตว์เดรัจฉานมาเกิด นั่นเรื่องของเรื่องมัน เราจะกล้าพูดเต็มเม็ดเต็มหน่วย กล้าเอาชีวิตแลกในการสร้างคุณงามความดีให้กับโลกกับสงสาร เป็นแบบอย่างเป็นต้นโพต้นไทรเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์พ่อแบบแม่แบบให้เห็นอย่างสง่างามที่สุดนี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน เราสอนกี่ปีแล้ว และใครที่สง่างามบ้าง มีแต่ไอ้กุ้ย คุณสมบัติของผู้ดีเรายังไม่เห็น แต่เราก็อยู่ได้ ทนได้ พอเราแก่แล้วเดี๋ยวเราก็จะตายแล้ว ไม่มีหรอกที่สตรีเพศดีไม่มีหรอกที่บุรุษเพศดีนั่น พระก็ดังที่เห็น ได้อย่างก็เสียอย่าง ไหนละต้นดีกลางดีปลายดีและที่สุดดีเป็นแบบไหนอ่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ในอย่างเป็นที่กราบไหว้ของลูกศิษย์ลูกหาแต่พระวินัยด่างพร้อย